ปีสองพันหกสิบเจ็ดเนี่ยมันเป็นปีเปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงแผ่นดินเปลี่ยนแปลงดวงชะตาในสิบสองราศีในทางดวงเนี่ยดวงดาวเคลื่อนเดือนย้ายวัฏฏะโลกวัฏฏะของชีวิตเปลี่ยนทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากลผ่านดาวร้ายๆมาหลายปีเราจะเห็นได้ว่าปีสองพันห้าสิบเก้าถึงปีสองพันหกสิบหกมฤตยูคือดาวแห่งความตายโคจรทับชะตาโลกชะตาเมืองมาเจ็ดปี
อืม
ผ่านไปแล้วปีสองพันหกสิบหก พอเข้าปีสองพันหกสิบเจ็ดมันก็ไม่มีดาวดวงนี้ทับดวงโลกดวงเมือง
ย้ายไปแล้ว
จะมาใหม่อีกแปดสิบสี่ปีข้างหน้าครั้งรอบล่าสุดเนี่ยมันมาปีห้าเก้าสิ้นสุดปีหกหกเพราะนั้นปีนี้ปี
อืมหกเจ็ด
แล้วผมดูดวง ประเทศรัสเซียอังกฤษอเมริกาญี่ปุ่นจีนเทียบกับดวงประเทศไทยประเทศไทยเนื้อหอมสุดในบรรดาดวงของประเทศต่างๆฟันธง
ผมอยากจะรู้ว่ามันมีผลอะไรยังไงกับสิบสองราศีนี้ไหมมันมีที่ดีที่สุดไหมฮะ
มีสิ
แล้วมีที่ไม่ดีที่สุดไหม
ไม่มี
อุ๊ยเราเริ่มจากราศีเมษเป็นยังไงฮะอาจารย์
ราศีเมษเป็นหนึ่งในราศีของแม่ธาตุไฟจะมีเกณฑ์การขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จบนความรุ่งโรจน์สู้แล้วรวยเริ่มต้นแล้วสำเร็จลงมือกระทำแล้วได้ปัญหาต่างๆจะผ่านไปร้ายกลับกลายเป็นดีโสดก็มีคนรักคนเกิดราศีเมษต้องเลิกป่วยใจแล้วก็มาคิดใหม่ทำใหม่มีความหวังฮึดสู้ลุยหวังว่าจะรวยแล้วคุณจะดีฟันธง
ความรักเป็นไงราศีเมษ
คือคนเกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยมันจะแยกเป็นความรักกับหุ้นส่วนมันเป็นปีที่มีโอกาสคนโสดจะเจอคู่ใครที่อยากจะหาหุ้นส่วนทำการค้าจะมีโอกาสเกื้อกูลประกอบกิจให้สำเร็จ
สุขภาพร่างกายเป็นไงฮะ
แข็งแรงดีป่วยหายป่วยเจ็บหายเจ็บ
ต่อไปครับไปดูราศีพฤษภหน่อย
คนเกิดพฤษภไม่มีคู่ก็จะเจอคู่ไม่มีงานก็จะมีงานจะมีความสำเร็จจะมีโชคลาภจะมีโอกาสถูกหวยโชคดี จากนี้ไป หนึ่งถึงสามปี
สุขภาพร่างกาย
ดี
การงาน
ดีจากนี้ไปหลายปีเลยบอกตรงพฤษภเนี่ยขอให้ตั้งหลักให้ได้ขอให้ลงมือทำตั้งใจมุ่งมั่นมีกำลังใจลุยสำเร็จ
ต่อไปมิถุนครับ
ราศีมิถุนเนี่ยในความน่าเป็นห่วงนะหนุ่มมันเป็นงี้มิถุนมันไม่ได้ดีไม่ได้ร้ายแต่มันก็แปลว่ามันอยู่ในเหมือนเป็นไข่ในหินมันเป็นสภาพที่ ถ้าเกิดคนเกิดราศีมิถุน ไม่ได้ action ในการที่จะวางยุทธศาสตร์ที่จะเติบโตรุ่งโรจน์ไว้เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาตอนดวงดีถ้าจะให้ดีนะ ต้องหาที่ปรึกษา อ่านมากดูมากฟังมากเอามาเป็นบริบทในการวางแผนโครงสร้างการทำงานการระวังป้องกันตัวการไม่ไปยุ่งกับคนอื่นและนำภัยมาสู่ตัวเราอะไรเงี้ยมันหลายอย่างนะ
กรกฎ
เป็นหนึ่งในราศีแม่ธาตุเรียกว่าแม่ธาตุน้ำในสิบสองราศีในปีสองพันหกสิบเจ็ดราศีกรกฎถือว่าเป็นดีหนึ่งประเภทหนึ่งของความรุ่งโรจน์ฟันธงมักจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน
ฮะ
มีชื่อเสียงมีความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์จะมีโอกาสขยายตัวสำเร็จมากยิ่งขึ้น
สุขภาพร่างกายเป็นไงฮะกรกฎ
คือในรายละเอียดของสุขภาพร่างกายเนี่ยถ้าจะพูดถึงว่ารวมนะ มันก็ไม่ได้มีมุมร้ายที่น่ากลัว แต่ถ้าลงรายละเอียดในเชิงลึกเนี่ยก็ต้องไป check up ร่างกายกันนะนะส่วนตัวของใครของมัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามุมที่มันจะมีมุมอะไรว่าร้ายว่าต้องกังวลต้องน่าเป็นห่วงไหมมันไม่มีเดี๋ยวหลังวันที่สามสิบเมษาอริมรณะอีกโอ้โหตายอริมรณะใครเป็นศัตรูกับแบบนี้ก็มีกับแพ้ภัย วายป่วงไปหมดอะ
ต่อไปครับอันนี้สิงห์ละ
ดาวเสาร์เล็งมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกและอยู่ไปสองปีครึ่ง
อืม
ไอเนี้ยคือน่าเป็นห่วงมันรู้สึกว่าอาภัพเหนื่อยหมดแรงเฉาเหงาหงอง หมดแรงอ่อนกำลังถ้ามีกิ๊กถูกจับได้ไอ้เงี้ยมันจะมันทุกอย่างทุกเรื่อง
แก้ยังไงแก้ไงอาจารย์
อันหนึ่งถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันไม่ดีทางกายก็ไปหาหมอ check up ร่างกายตรวจเลือดความดันไขมันเบาหวานแล้วอย่าพยายามที่จะไปนอกใจคนรัก
อืม
พยายามอยู่ในศีลในธรรม สร้างบุญสร้างกุศล แล้วถ้าเกิดใครจะรวมร่วมหุ้นร่วมส่วนร่วมทุนอะไรกับใครเนี่ยอย่าไปอย่าเพิ่งร่วมประคับประคองทำพอตัวพอตัวพอดีพอดี
ต่อไปฮะราศีกัน
คนเกิดลัคนาราศีกันราหูเล็งชะตาคนเกิดราศีกันตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาปีหกหกไปปีครึ่งจนถึงวันที่สามสิบเมษายนแล้วมันก็จะพลิกจากร้ายกลายดี
อ่า
คนไม่มีคู่ก็จะเจอคู่ คนเป็นโสดก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตและดีไม่ดีเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยคึกคักแต่คุณต้องประคับประคองให้ดี
เออ
หลังสามสิบเมษายนดวงคุณดีฟันธง
ตุล ตุลนี่เป็นราศีแม่ธาตุ
ละ แม่ทลมรุ่งโรจน์สำเร็จ รุ่งเรืองถ้าคนเกิดราศีตุลสร้างบุญกุศลมาอย่างต่อเนื่องเป็นคนทำงานดีมาตลอดด้วยความทุ่มเทและความตั้งใจที่มันดีอยู่แล้วใน สองสาม ปีที่ผ่านมามันจะดียิ่งขึ้นอริกำลังจะเป็นมรณะแปลว่าใครที่คิดเป็นศัตรูกับคนเกิดราศีตุลจะมีอันเป็นไปจะแพ้ภัยตัวเองคนเกิดราศีตุลจะมีเกณฑ์การแก้ปัญหาขยับขยายเจอช่องเจอทางใหม่ๆที่
อุ้ย
ยังไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยเป็น
ต่อไปครับพิจิกครับเชิญครับ
ราศีพิจิกเป็นราศีพลิกร้ายกายดีคล้ายพฤษภจะมีโอกาสเริ่มต้นขยับขยายรุ่งเรืองสำเร็จร่ำรวยเจอคู่สมหวังในความรักการงานขยับขยายดวงชะตาเปิดในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนับตั้งแต่สามสิบเมษายนเป็นต้นไปฟันธง
ธนูเป็นไงฮะอาจารย์
ราศีธนูเนี่ย เอ่อเนื่องจากในระยะเวลาประมาณ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้าเนี่ยมันเป็นเกณฑ์รวยของคนเกิดธนูจากนี้มันเป็นช่วงภาวะที่ทรงๆมันจะรุ่งโรจน์ที่สุดก็ไม่ใช่นะจะตกต่ำที่สุดก็ไม่ใช่จะต้องประคับประคองระมัดระวังและตั้งสติ
มังกรเป็นไงฮะอาจารย์
ราศีมังกรเป็นราศีหนึ่งในสี่ราศีที่เป็นแม่ธาตุเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาร์โคจรทับเรือนชะตาแปลว่ามีโทษมีทุกข์มีปัญหามีความตึงเครียดในระยะเวลาประมาณปีหก สี่ หก ห้า มาหกหก แล้วหลังจากวันที่หนึ่งมีนาปีหกหกที่ผ่านมาดาวเสาร์โคจรพ้นการทับเรือนชะตาของชาวราศีมังกรแปลว่าราศีมังกรเริ่มปลอดโปร่งจะมีโปรเจกต์โครงการงานมีโอกาสได้บุตรบริวารมีงานใหม่ๆเข้ามามีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น เรื่องร้ายผ่านไป
ก็ดี
มีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ในในเวลานี้เข้าปีหกเจ็ดแล้วเนี่ยสุขภาพก็แข็งแรงดี
ราศีกุมเป็นยังไงฮะ
คนเกิดลัคนาราศีกุมเนี่ยคุณจะเหนื่อยมากงานเยอะมากแต่จะมั่นคงตายจากความจนไปสู่ความรวยตายตายจากบ้านเก่าไปสู่บ้านใหม่ที่ใหญ่ขึ้นดาวเสาร์ที่ทับราศีกุมเนี่ยบังเอิญนะราศีกุมเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวราหู
อืม
เพราะนั้นเวลาดาวเสาร์โคจรเข้ามาทับปุ๊บเนี่ยมันจะได้เข้าเกณฑ์โชคใหญ่ในขั้นที่หนึ่งเลยนะ
สุดท้าย ราศีมีน
ราศีมีนเป็นราศีที่ถูกราหูเนี่ยโคจรทับเรือนชะตาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีหกหกที่ผ่านมาแล้วยาวไปจนถึงปีหกแปดเพราะนั้นขณะที่ราหูทับเนี่ย แสดงถึงเงาของกรรมเก่าราหูทับเรือนราศีมีนจะมีปัญหาเรื่องโรคช่องท้องลำไส้กระดูกที่เอวที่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 สะบักเนี่ยจะมีปัญหาจึงแนะนำทางแก้ว่าสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมทำอะไรก็ต้องตั้งสติอย่าประมาท แต่อย่าลืมนะว่าดวงมันพลิกร้ายกลายดีได้
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวพอปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็พ้นเคราะห์ภัยแล้วฟันธง